ก็สวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเนื้อไอ้เข้ผัดใบยี่หร่ากันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ กุ๊ดบายเย้ กดฉี่กดสิ
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องใส่พริกกับกระเทียมโขลกตามชอบได้เลยนะครับวันนี้ผมใช้พริกแดงจินดาประมาณสัก15 เม็ดนะฮะ กระเทียมประมาณกำมือหนึ่งนะ เมนูนี้ต้องมันเผ็ดร้อนนะฮะต้องอย่างนี้นะฮะเมนูนี้ต้องอย่างนี้ พอเนื้อไอ้เข้เขาก็จะมีกลิ่น เอกลักษณ์ประจำตัวนะฮะ เนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ เนื้อจระเข้ หั่นตามชอบนะก็ขอบคุณน้องซีนัทมากๆนะที่ แบ่งมาให้ผัดนะครับผมขอบคุณมากๆฮะ ใส่น้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ หลังจากนี้เราจะค่อยๆผัด จนเนื้อไอ้เข้ของเราสุกเลยนะครับ ค่อยๆผัดไปนะฮะ ถ้าน้ำมันงวดแล้วก็สามารถเติมน้ำได้นะครับผม ค่อยๆผัดไปจนกว่าเนื้อจระเข้ของเราจะสุก นะครับ ดูโอ้โห นี่แหละ ก็ไฟร้อนๆแรงๆแบบนี้นะฮะนี่ โอ้โหช่วงภาคนี่ก็ลมแรงเหลือเกินนะฮะ ใส่พริกหนุ่มหั่นแฉลบใบมะกรูดฉีกแล้วก็ใบยี่หร่านะฮะ ผมแถมใบกะเพราเนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อย ปรุงรสนะครับผมด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ บีบใส่กระทะแบบนี้เลยนะครับจะทำให้หอม โรยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะฮะ ตัดหวานตัดหวานเขาเรียกว่าตัดหวาน ผงปรุงรสนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ยี่ห้อตามชอบได้เลยนะครับพี่ๆน้ำมันหอยนี่ขาดไม่ได้เลยสำหรับผม1ช้อนโต๊ะไปเลยนะครับผม อย่าลืมโรยไอ้พริกไทยด้วยนะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะฮะก็เป็นอันเสร็จ นะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เนี่ย เมนูไม่นานไม่นานเนี่ย ตักใส่จานดาลี่เลยครับ ตักใส่จานดาลี่พร้อมทานได้เลยกับเมนูเนื้อไอ้เข้ผัดใบยี่หร่านะฮะ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ มาเร็วไปเร็วเค็มเร็ว สวัสดีครับ